อาหารเม็ดหมด
มาเด้อ FC มื้อเช้าของพวกเรา
มา สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านเลยจ้า
ติดเจอ
โอ้ยป่นย่าว้ายทองน่ากินมาก
อืม
มาจาก
ฟักทองแม่บ่มืด
เออ แม่บ่าวมืดเอามาเนาะ
มาจาก
ป้า
อะไรนะ
อืม
ที่เขาอยู่น่ะอะไรนะ
ชลบุรีบ่
ชลบุรี
อืม
เดินทางมาไกลๆมาจากชลบุรี
อืม
ข้าวเจ้าก็มี
อืมหุงไว้อยู่เมื่อเช้า
มามามา
นะอะไรจ่าเอ็ม
เดี๋ยวลองสองนาทีสองนาที
ราดเลย
อันนี้ไว้ก่อน เราไปดูค่อยจองอ่า
หัวปลาทูก็จอง
แมน
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีมาค่ะ โอ้โหย่าที่ทำกับข้าวนะคะ
นะ
นึ่งฟักทองอ๋อของโปรด
อืม
อืมอืม
แล้วก็ป่นปลาทูแล้วก็ผักนะคะ
อืม
อ่ะ
นึ่งมะเขือพวงนะคะโอ้
อ่ะผักผักส้มผักส้ม
ยสุดยอดเลยนะคะ
ผักอะไรนี่เขาเรียกผักอะไร
ผักดอง
ผักดองอ่ะ อร่อยอร่อย
ดอง ปาดห้าสิกินเบิร์ดบละย่าฟักทองน่ากินจังเลย
บรู บรูกินโลดหนึ่งไง
อืม
กินโลดไม่ให้กินแล้ว
ไงกินแล้ว หมดไม่หมดไม่รู้อ่ะ
อืม
อืม
เอามาจ้ะ
มาจ่าเอ็มมา
นาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
กับข้าวกับข้าว
ให้จิ้มหยัง
อืม
ฟาดมะละกอ
ทายทั้งนาบ่
ข้างหน้าข้างหน้า
มะละกอฮอลแลนด์บ่ย่า
แมน
สีงามแท้มาจากบ้านป้ายุพิน
แมน
น้ำพริกปลาทูมะเขือนึ่งมะเขือพวง
ตกทุกวัน
นึ่งฟักทองฟาด
อืม
ถ้าป้าที่บ้านอยู่นะป้าที่บ้านจะผัดใส่ไข่
ผัด ผัดฟักทองบ่
แมน
นี่แหละนี่เขาคุยแบบนี้แหละพี่น้อง
น้ำตาลก็มีเด้อ
อืมมะละกอหวานไอ้ไม่ใช่
แมน
ฟักทองหวานจะฝ้าวไปสิเด้อ
ไม่มีใครแย่ง
จะฝ้าวไปสิเด้อ
ผักก็สดๆแมน
อืมเหนียวมาก เหนียวจริง เหนียวอร่อยเลย
นี่นะ น้องนาเดียก็จะกินแบบนี้แหละน้องนาเดีย
อืม
มองเขา
อืม กินข้าวกับฟักทอง เออวันนั้นไปวัดก็เหมือนกัน
อืม
กับข้าวเยอะแยะนะผู้เฒ่าเนาะบ้านเขาเขามากินแบบนี้แหละ
อืม
แม่น
มองเขา
กินข้าวกับฟักทอง
อืม
แต่เขาบอกว่ากินทั้งเปลือกวิตามินเยอะค่ะ
อืม
อืม แต่เปลือกมันแข็งนะเนี่ย
อ้าวหาใจ
อืม
อุ้ยตกใจ
อือหือ
หาดใหญ่
อืมสาวเต่าตกใจเลย
หาดใหญ่ หาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่
อืมไก่ทอดหาดใหญ่มาไกลจัง
คุณเลือกค่ำเลยเนี่ย
บ้า
จากคุณเรือข้ามให้เราไปบ้านหาดใหญ่
อืม
ผักก็สดๆนะคะ
อืม
ย่าเก็บอยู่ทางนี่บอกเลยเก็บอยู่แต่
แมนอยู่ทางอยู่ทาง
อืมกินให้หมดเลยจะได้ เอาลงใหม่
มามาจะปี
อย่าอย่าเรียกมันอย่าเรียกมันมันจะกวนพาข้าวย่า
อะ บอก
อืม
ก็ยังให้มันติดจักมันก็
เดี๋ยวค่อยเอาไว้นี่แหละเออเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วค่อยให้มัน มันจะได้ไม่แอว
เอามาแล้ว
อย่าอย่าเพิ่งกวน
จำปีลงมาเลย
รอแม่อิ่มก่อนลูก เดี๋ยวแม่เอาให้
อืมคุณได้บอกว่า
อืม
เรียกมาทำไม
ป่นปลาทูแซ่บอีหลี
แม่เจ้าไม่ให้กิน
ยัง เดี๋ยวให้กินตอนเราอิ่มแล้ว
อืม
อืมกินข้าวก็ต้องเป็นระเบียบ
อืม
เอ้าน้องหมาที่บ้านน่ะ มีหลายตัวนะ
ว่า
มีหลายตัวแต่เวลากินข้าวนั่งกินกับพื้นนะ แต่เขาก็ไม่เดินวนไม่ไม่วุ่นวายนะ
ว่า
เขาก็จะนอนรอ
อืม
อืม
นอนรอแล้วเวลาเรากินอิ่มลองดูนะทดทดลองดูนะย่า
อืม
อืม
สมมติว่าเรากินอิ่มแล้วเนาะเราจะเสยแล้วมันจะทำยังไงนะ มันก็มาแล้วมานั่งแล้วก็
ก็ก็
เออบอกว่าลืมให้อาหารหรือเปล่าแล้วหิวแล้ว
อ๋อ
อืมแล้วก็ทำเจ้ยแบบว่ากินอิ่มแล้วก็ไม่ให้นะ
อืม
มันก็จะมานั่งมานั่งแล้วมันก็นั่งขอ
พอ
อืม
ยังไม่ได้ดูว่าเพื่อนๆแพ็คของกลับแล้วบ่ออกมาแล้วบ่
เอาแล้ว
ออกมาแล้วบ่
อืม
เอาแต่เช้าเหรอ
อืม
หกโมงกว่าๆนะออกจากโรงแรมที่พัก
ป่นปลาทู
อืม
ถึงเย็น
ถึงตอนแรกบ่
เป็น
ไม่ได้
เป็นป้าบอกว่าจะพาไปดูต้นไม้
อืม
อ๋อมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ดูดอกไม้ด้วยป่ะ
เอ้ไม่อยากมาถึงนี่ค่ำ
ไม่รีบ
อืม
อืมพาดูต้นไม้ดอกไม้
เราซดน้ำนะ
ไม่หมอไม่เยอะ
เหรอเดี๋ยวนึงเขาไปเอามา
อืม อืม
เพราะว่าค่อยกินป่นก็ต้องซดน้ำ
อืม
อืมอร่อยเหนียว
อืมเหนียว
อืมแบบ
อืม
อืมคนรส
ต้มปลาทูต้มปูต้มปลาก็ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวนะคะ ใส่ป่นปูก็อร่อยใส่ป่นปลาก็อร่อย
อืมเฮ็ดจังนั้นล่ะเจ้า
เออคอยเฮ็ดแบบนี้แหละ
ยังโชว์สักแพ็คสองแพ็คไหม
เพราะว่าค่อย
อืม background ไหม background ไหม background ไหมล่ะ อืม
อืม
background เลย
อะไร
โชว์โชว์
เอ้า จะหมดแล้วเหรอย่า
เนาะจะเก็บไปไว้
โอ้โหแสดงว่ามันอร่อยจริงนะนี่
มันหกมันก็เลยเอาเก็บไปไว้โน่นบ้าง
อืม
อืมโชว์โชว์โชว์
นี่นะคะ FC ต้องมีติดบ้านไว้นะ
อืมอืม
อ่า
ต้องมีติดบ้านติดครัวเรือนไว้นะคะ
อืม
FC เราอยากตำแจ่วนะคะ หรือว่าตำตำแตงตำมะละกอตำขนมจีนตำอะไรก็ได้นะคะ
อืม
ใส่ต้มก็ได้ใส่ตำก็ได้นะคะ
อืม
นี่แม่ดาซดน้ำเลย
สารพัดเมนู
อร่อยค่ะ
ได้ชอบสูตรสองนั่นแหละ
อืม
อืม
นัว
เอาส้มเหรอ
นัวเนาะ
นัวนัว
หอม
อืมบางคนชอบสูตรสองนัว
ปลาส้ม
FC เหมือนกันไลน์บอกอู้สูตรสองนัวเนาะ
นัว
นัว
อืม
ใส่แกงหน่อไม้ ใส่ซุปหน่อไม้ ใส่ซุปมะเขือ ใส่ได้ทุกทุกเมนู คนอีสานน่าจะหนักปลาร้าเนาะ
ใช่
อืมมันนี่เนาะนี่ยังกระแสบได้มัน
วันนี้ลมลมหนาวแรงนะ
อืม
นั่นแหละ
เข้าแล้ว
พอไม่นานละ
ดูดิ
อืม
อืมเมื่อวานร้อนมาก ร้อนแบบสุด
ถ้าป้าต้มถ้ายาต้มพริกใส่ด้วยนี้นี่แหละก็จะ
ใส่พริกด้วยบ่
อืม นี่ค่ะ ผักสดก็สนับสนุนเมล็ดพันธุ์
ๆเอานี่ไปมองเลย ไปมองนู่นเนาะ
จากคุณยูโรนะคะ
ไปมองนู่นนะ
ให้ทุกคนได้กิน
อืม
ไม่ล้าง
นาดาเป็นคนปลูก
อืม
ถึงลุงเนาะเห็นผัก เยอะๆ
อืม
เพราะลุงไม่ชอบกินผัก
แล้วกินของหวานก่อน
เดี๋ยวกรอบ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 ต้องมีของหวานตบท้ายสักหนึ่งถุง
อืม
หรือไม่ก็มีผลไม้
อยากกินก่อนเลยด้วยนะ
อืม
อืม
อืมตรงนี้ก็เคี้ยวกรอบกรอบกรอบอร่อยเนาะ
เป็นจังไดเอามาเบิ่งมึงดูหาดใหญ่
อืม
แซ่บแซ่บ
ดาด้า
ลองชิมดูสิ
ระวังฟันด้วยนะดาด้า
ลองชิมดูซิได้ไหม
อืม ได้อยู่
หน้าวัด
ลองเคี้ยวดูอืมพอได้อยู่
ได้อยู่
อืม อืม
อร่อยค่ะ อืมก็ขอบคุณพี่อมพร
เห็น
ตั้งแต่
นะคะ
ตั้งแต่ได้ฟันใหม่ได้เคี้ยวอยู่ แต่ถ้าตอนยังไม่ได้ อย่าหวัง
ยิ้มก็ยังไม่กล้ายิ้มเลย
อืม
ขอบคุณพี่อมพรนะคะ นี้ได้กินของอร่อยด้วย
อืม
พี่อมพรมาไหมปีนี้
ปีนี้แม่มา เอากำลังจะใจตรงกันกำลังจะพูดเลย
อืมนั่นแหละว่าจะถามว่ามาอีก
ไม่จะมาเหรอ
มามา
ไหม
อ๋อ
มาเนาะ
อืมแม่คอมเมนต์มา
อืม
ในไลฟ์สด
อ๋อ
ที่ตอนแรกว่าจะไม่มา เพราะว่าไปหลายที่แล้ว แต่วันนี้มาได้
อ๋อ
อืม
วันนี้กับข้าวเราอร่อยทุกอย่างเลย ผักดองก็อร่อยนะ
แต่พรุ่งนี้เด็กน้อยไปโรงเรียนบ่
มะเขือพวงเอาไหมแอน
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ไม่ไม่
เจเหมือนกันนะ
ยี่สิบเจ็ดจ้ะ วันนี้วันที่ยี่เท่าไหร่
เอา
ก็สิเป็นวันจันทร์นี่วะ
เมื่อเรียนนี่เหรอ
อันนี้เลยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดวันนี้แหละ
อันนี้ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเนาะเออ
มาเปิดเทอมยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดก็พรุ่งนี้แหละไปโรงเรียน
อืม
ก็เป็นวันจันทร์เนาะ
ไม่เห็นป้าบอกว่าเปิดเทอมวันที่ยี่สิบเจ็ด
หมอป้าออกมาแต่เช้า
อืม
มาถึงประมาณห้าโมงเย็นนะสี่โมงห้าโมง
อืม
ใช่เพราะว่าแกบอกว่าไม่อยากกลับมาถึงค่ำ
อืม
อืมบอกเด็กเปิดเทอมแล้ว แต่น้องฟางเปิดวันที่สามเอ็ด
ไวเนาะ ไวเนาะแป๊บเดียว
โอ้ย เออ ใช่ตุลาคมสามเอ็ด
แต่ไม่รู้ว่ากกตูมเขาเปิดวันไหนยังไม่ได้ถามเลย
อืมวานอนก็จะเปิดก่อน
ถ้าปิดก่อน
อืมแต่น้องน้องฟางน่ะ ปิดก่อน
อืม
เปิดหลัง
มา
อืมวานอนปิดหลัง เปิดก่อน สังเกตดู ทุกปีเลย
ป่นนะ แต่ไม่ได้ป่นอะไรก็ตาม ป่นปูไม่ได้ก็ซดน้ำป่นปลาไม่ได้ก็ซดน้ำแล้วมาแกงหวกนะยาพี่
อืมก็นำ
แกงหวกกบนำซดแต่น้ำเหลือแต่ตอนหวกกบ
อืม
ลูกข่อยก็มักซดน้ำคือกัน
หอมแอนว่ากลับกับป้ามันไม่กลับ ไปเที่ยวต่อ อืม
โอ้ลิซ่า
ได้โอกาสไป
ทีมแบ็คพิงสุดยอดเลย
อ่า
นานๆได้โอกาสไป
อืมใช่ แล้วก็ไปอีก
ดูเขาลงเฟซกันเต็มไปหมดเลยแบ็คพิงแบ็คพิง
อืม เจอเพื่อนเด้
อืม อืม
ไม่คนที่เขานั่งอยู่ใกล้ๆอ่ะ โอ้ ถ่ายภาพสวยมากเลย
อืม
ที่เขาอยู่หน้าเวทีนะ
อืม อืม
อืม แล้วบางทีเขามีกล้องซูมไง ซูม โอ้โห แบบชัด
เอาโทรศัพท์เข้าไปได้สองคลิปได้สองอันสด
ชัดมาก อืม
รูปคอยอ๋อ
บ่คือเฮาเนาะ
จะเอาไป อืม
เฮาไปมื้อนั้นนั่งอยู่หม้องเดียวได้เป็นสิบจอดนะ
เป็นซิปจ้ะลงลงลง
อยู่หมอลำบ่
อืม
อืม
ตอนนี้ขอยยังลบบ่เบิดอยู่เลยยายพี่เลย
อ่าฮะ
ฝาก FC ดูให้หน่อยเด้อ
อืม
ถ้าลงเยอะๆเดี๋ยว FC จะเบื่อ ค่อยๆทยอยลง
สองซอสหนัวอืมเบ็ดพิงให้แอนมาลงให้
เอาแต่ช็อตเด็ดๆมั้ง
โอ้ย
ลงช่องย่าบ่
แมนช่องยาก
อืม
นี่เด้สอง
เคี้ยวแต่ละที
เขามา
สองช็อตนี่เด้นี่เด้
เขามาทั้งนี้เลยเนาะ
นี่เด้
อืม
สองอันนี่แหละ
ง่ายบ่เห็น
เอาโทรศัพท์ไป
ดูเพลินมั้งก็เลยไม่ได้ถ่าย
นี่ไง
อย่าเพิ่งเปิดตอนนี้ระยะเด้อ
อืม
เออ
ไม่สวัสดีเฉยๆนี่ไง
อ๋อแล้วไป
อืม
อืม มาทั้งทีม
อ่า นี่ในทั้งทีม
อืม
อื ม
นี่เด้
หมุน
ลงสดให้มันแต่มันหมุน
อืม
ไม่ได้ร้องเพลง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฉย
กับข้าวนะคะ เคี้ยวแต่ละที
ทักทายทักทาย
ๆทักทายเออ
สะเทือนทุ่ง หนองนา อร่อยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
หล่นเลยแล้วบอกว่าสวัสดีแล้ว
อร่อยมาก
คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะอ่าลงด้วย ลงด้วย
ลงให้น้ำไหม
ค่ะ
ลงให้ด้วย
เอาเข้าตู้เย็นไว้ตอนกลางวันกิน
อืม อืม